พูดอะไรเนี่ย
พูดอะไรอ่ะ
เออ
พูดลอยๆ
ป้า
ไอไอฝานมึงอย่าพูดแบบนี้นะ
เออพระองค์ท่าน
ฮะ
นางใหม่พระองค์ท่านมองเกล้ากระหม่อมพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
นางใหม่พระองค์ท่านมองเกล้ากระหม่อม
มึงเอาอีกแล้วเหรอ
อ้าวทำไมอ่ะ
แฟนมึงมานะ
ก็
มึงไม่แคร์เขาบ้างเหรอมึงสาใส่ชุดสีเดียวกับเขามานะเนี่ย เห็นไหม
โอ้โห
อ่ะ
กว่า
สูว่าสูดีสูสี่กันซะ
เฮ้ยเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ
สี่กันซะ
อ่ะไม่บอก
ทำไม
จะเตรียมใส่ถุงโอ้โห
โมโหลานขนาดนั้นเลยเหรอ
จะใส่ถุงกับข้าวจ๋า
ตอน ในหนึ่งวัน ฉันเจอผู้คนมากมาย
โอ้โห
แต่ว่าทำไม
ของแท้
ใจจึงคิดถึงแต่เธอ
อากาศ
คนละทีแล้ว เราไปเข้าคู่กันแล้ว
มันก็ต้องซ้อมๆก่อนเราไม่เคยซ้อมกัน
ทำไมกูต้องบ้าจี้ตามมันด้วยวะ
กู
เออ
กูได้ทั้งคืนอ่ะ
พี่ขวัญขอบคุณมากเลยที่พี่ไปวันเกิดหนูวันนั้น
เก็บให้ทุกดอกเลย
ไม่เป็นไรครับ
ที่พี่มาผมปลาบปลื้มใจมากเดี๋ยวงานต่อไปเราไปคู่กันเลย
จริงนะ
รู้ไหมงานอะไร
งานอะไรครับ
งานแต่งไอ้นุ่นเขา
ฮือฮือ ฮือฮือ
ฮีฮี ฮีใคร
ทำไม ไอ้
ดู
อีบ้าอย่างใหญ่
มันเป็นเพลง
นั่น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 แน่ ทำตาหวานทำอาจ้องมองลวงลาม
อะไร
มองแต่หำกูแหละ
แน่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  ทำตาละห้อย ถ้าสายตาเศร้าไส้ มองแต่หอยกูนี่แหละ
อ่ะเน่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  ทำตาห่อเหี่ยว จ้องมองล้อเลี้ยว จ้องแต่กระเกี้ยวกูแหละ เกี๊ยวกูแหละ
เออเกี้ยว
จ้องแต่เกี้ยวกูแหละ
แน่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  ไม่เอา
อะไร มึงเล่นอะไรสุดดิ
ไม่เอา
เอาสิ
มันมันสุ่มเสี่ยงไป
ทำตาปิบปิบ
ฮะ
เออนั่งมองแต่
เดี๋ยวกูตกหัวป้อมเลย
มึง
อยู่โอเค
Yeah Hello แต่ไม้ดาวหมิง
อ๋อโอเคนอนนิ่งๆเยสบาย
มึงคุยกันรู้เรื่องด้วยเหรอวะ
Hi you you
โอเค
you มีมอยกีเซอร์
เขาถามว่าอะไรวะ
อ่า สองคนนี้รวมแล้วพอประลบไปแล้ว
ว้าว
เอ่อส่วนไอเอ่อไอมอพึบพรับ
ไอ้ ไอ้สดานมาแม่งตัวน้อยมีตั้งพึ่งผับ
ดูแต่สภาพไม่ใช่
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลูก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะเล่นทั้งวันไหมเนี่ย
โอ๊ยอะไรเยอะ
เดี๋ยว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 
เล่นอะไรกันอะ เล่นอะไรกันอะ
เป็นไรอะเครื่องหลวม
ทำไม
เปิดไมค์เปิดไมค์
เหรอ
คือ
ของพ่อ
คือจะไม่แกะเลยว่างั้น
ก็เดี๋ยวไปแกะที่
ก็เดี๋ยวก็แกะให้ไง
ก็เดี๋ยวไปแกะที่บ้านก็
อยากแกะ
อะไรอ่ะ
พี่แตนเขาให้
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เปิดเลยเปิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย มันให้กูลินก่อนกูขอลินแป๊บนึง
อะไรอ่ะ
อ่ะเปิดเลย สี่สี่
เฮ้ยมันอะไรเนี่ย
ไอ้เติ้ลไอ้หากูว่ามี
ที่น้ำเข้าปูปลา
นั่นไงโถ่เอ้ย กูว่าออกอะไร
ของแท้ไว้ โอ้ยอย่าเอามาใส่ด้วย
อะไร
ทำไมอ่ะ
ทำไม
นาฬิกาตาย
มึงรู้ได้ยังไง
รู้ได้ไงว่ามันตายอ่ะ
เออ
เออมันไม่เดิน
บ้าเดินข้างใน
เดินอยู่แต่ไม่เดินตรงเขาเดินเป็นวงกลม
เออ
ตั้งแต่ฉีดโบท็อกมาเล่นมุกนี้ถึงไม่ฉีดแล้วนะ ฉีดโบท็อกมาแล้ว drop นะ
ขอให้ลุงยิ้มได้ก็พอ
โอ้ย ไง
โอ้ขอโทษนางขนม
สนม
กูว่าเอาชุดไอ้พ่อไปเผาทิ้งไหมชุดเนี้ย
อย่าเลย
ทำไมอ่ะ
มึงเผาอ่ะมันก็ไม่หมดหรอกเพราะชุดมันมีล้านกว่าตัวแต่มันก็ซื้อใหม่
เฮ้ย หัวหน้าผมไม่กล้าใส่ชุดนี้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าอาจารย์แมนเลียดากมาดู
เออ
เฮ้ย
ไหนไหนอยู่ไหน
จริงเหรอ
อะ
ไหนไหน
โอ้ยกูเห็นอาจารย์แมนแล้วโอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ย
เป็นไงอาจารย์แมนอยู่ไหนคนไหน
เอามา
ไหนอยู่ไหนอาจารย์แมน
อาจารย์แมนอยู่ไหนครับ
ซ้ายมือซ้ายมือ
ไหนครับตรงไหนครับ
คนไหน
อาอาจารย์แมนอยู่ไหนครับ
เขาเต้นดีเขาเต้นดีชอบ
จะบอกว่าผมเป็น เอฟ ซี นะครับดูทุกคลิปเลยติดตามตลอดกดถูกใจให้ทุกคลิปเลยนะครับ
ช่องอาจารย์แมน
ครับผมช่องใช่ช่องอาจารย์แมน
ติดตามเขาเหรอ
ใช่ติดตามเขา
เขาดังเพลงอะไร
อะไรวะ
เขาละเขาดังหน้าหน้าทองไปค่ะ
เออ
หน้า
ลูกพ่อ
หน้าดากทอง
หน้าหน้าของ
ชั่วดิ
เสด็จพ่อวันนี้ลูกกลับมา
ลูกไปพาตัวอะไรมาบ้างเนี่ยลูก
อันนี้เพื่อน
เอลวิส
พระองค์ท่านเดี๋ยวนี้หน้าหมองๆไปให้อาจารย์แมนเขาลงหน้าไหม
ไอ้เติ้ล
เออช่วงนี้ ดวงตกด้วย
อ๋อพ่อดวงตก
ตกหลุมรักหรือเปล่า
ตกเพราะดวงเหรอ
พ่อไม่ได้ตกเพราะดวงหรอก
ตกเพราะใคร
ว้าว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 
สตัน
ฮะ
นิ่งโอ้เด็ดพ่ออย่านิ่งพระเจ้าค่ะ
พ่อรักลูก
โอเค
ยังไงลูกก็อย่าดื้อมาก
เดี๋ยวรอเลย
รออะไรกันเฮ้ยใครจะทำอะไรลูกแล้ว ไอ้โธ่เชื่อพ่อดิ
เสด็จพ่อ
ยี่หวาเข้ามาเขาเป็นคู่หมั้นของลูก
ลูกไม่อยากแต่งงาน
จะไม่อยากแต่งได้ยังไง
ก็ลูกมีคนรักอยู่แล้ว
ฮะ
จะไปแต่งได้ยังไงอะ
ลูกพ่อ ยี่หวาเนี่ยจริงๆแล้วในกิริยาท่าทางก็ไม่ถูกใจพ่อแต่ตอนนี้พ่อไม่ค่อยถูกใจกิริยาท่าทางของเพื่อนลูกแล้ว
ทำไมอะ ไอ้ป้อ
อ๋อ โอเคไอ
แม่กู
ไอไม่เคยเห็นผู้หญิงไทยสวยขนาดนี้เลย
ไอ้ป้อ
ถึงจะเท้าได้แต่ก็โอ้โหโคตร
ไอ้มึงอย่าทำแบบนี้นี่แม่กูนะเว้ย
เรานั่งกำลังถอนงอกให้แม่ถัด
ไม่ได้ อยู่เฉยเลย
โอเค
อย่า
รู้ไหมทำไมเอลวิสถึงทำอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
ทำไมวะ
ฮือฮือเนี่ย
ปื้มปื้มทำไมก็ทำ
เพราะว่าเอลวิสเป็นสังขัง
โอ้ย
อ๋อเกาไม่ได้เลยใช่ไหม ต่อไปใครฮือๆทีกูจะตีด้วยไม้เนี่ย
บ้า
ลูกพ่อ
ไม่อยากแต่งนะ
ยังไงซะไม่อยากแต่ง ก็ต้อง